สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการเพาะนางพญาโดยเลียนแบบธรรมชาตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องแยกตัวนางพญาหรือว่าประชากรของผึ้งออกไปเลยนะครับ ว่าวิธีนี้ได้ผลดียังไงนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราจะเพาะนางพญาโดยที่เราแยกตัวนางพญาแล้ว พร้อมกับผึ้งงานอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ รังนั้นคือรังที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าหากว่าเราแยกเป็นสองรังแล้ว ประชากรของเขาก็จะลดเหลือไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนประชากรที่ตามนางพญาไปก็จะลดจะลดน้อยลงนะครับ แล้วรังที่เราจะทำให้เขาสร้างนางพญาฉุกเฉินขึ้นมา รังนั้นเขาก็ทำงานหนักขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่เคยมีผงผึ้งหรือว่าประชากรเยอะเป็นจำนวนมาก เวลาเหนื่อยเขาก็เปลี่ยนกันออกหาอาหารนะครับ เขาก็หายไปครึ่งหนึ่ง เขาก็ต้องจำเป็นที่จะออกไปหาอาหารหรือว่าหาเกสรต่างๆนานามาใส่รังนะครับ เขาก็ทำงานยากลำบากขึ้น ทำงานหนักขึ้น เขาก็จะสูญเสียพลังงานเยอะขึ้น หลังจากนั้นเขาก็จะลดน้อยลงหรือว่าตายลง สิ้นอายุไขลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นเขาก็จึงพยายามสร้างนางพญาขึ้นมานะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าถึงหก หลอดนะครับ แล้วแต่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเขาเร่งสร้างขึ้นมาหนึ่งชุดแล้ว ถ้าหากว่าติดก็คือติดนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ติดก็คือไม่ติดแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง รุ่นนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเพาะในรังที่ขาดนางพญาแบบนั้นนะครับ มีโอกาสเสี่ยงนะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่จะล่มถึงสองรังนะครับ รังที่เราเพาะนาง ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถสร้างนางพญาฉุกเฉินขึ้นมา เขาจะพยายามสร้าง หนึ่งถึงสอง รุ่นนะครับ ถ้าหากว่าไม่ติด ถ้าหากว่าไม่ติดแล้วก็ประชากรเยอะเท่าไหร่ เราจะเอาหนอนหรือว่าไข่ของนางพญาให้เขา เขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างนางพญาฉุกเฉินขึ้นมาได้แล้วนั่นเองครับ เราก็จะรอวันล่มอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็หันไปดูรังที่เราแยกนางพญาไปนะครับ ถ้าหากว่าเราแยกนางพญาไปแล้ว พร้อมกับประชากรอีกครึ่งหนึ่งก็ ประชากรรังนั้นก็จะทำการ ทำการหรือว่าทำงานหนักเหมือนกับรังที่เราเพาะนั่นเองครับทำงานหนักทุกวันทุกวันนะครับเพื่อที่จะออกหาอาหารมาเลี้ยงลูกๆหรือว่า มาเลี้ยงนางพญานะครับแล้วเขาต้อง จำตำแหน่งหรือว่าทิศทางใหม่นะครับเพราะว่าเราแยกไปแล้วนะครับ เขาก็จะ ยากลำบากในการที่ จะ สร้างชีวิตต่อไปนะครับหลังจากนั้นถ้าหากว่าผึ้งงานเขา ลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่ได้รับอาหารอย่างเพียงพอแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะผลิตนมผึ้ง เลี้ยงลูกๆที่อยู่ในหลอดรวงได้ หลังจากนั้นเราก็จะพบเจอตัวหนอนดิ้นตกลงมาตายใต้ก้นกล่องนั่นเองครับ ต่อให้มีประชากรเยอะเท่าไหร่ถ้าหากว่าเขาขาดแคลนอาหาร เขาก็จะไม่สามารถผลิตนมผึ้ง มาเลี้ยงลูกๆได้นั่นเองครับ แล้วก็นางพญาก็จะทำการขาดอาหารบางทีเขาจะรอ หลักแด้หรือว่าตัวอ่อนในแผ่นรวงออกมาหมดแล้ว ย้ายถิ่นฐานหรือว่าอพยพหนีนั่นเองนะครับ บางทีก็ถ้าหากว่าประชากรเขาลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ ประชากรที่เคยแข็งแรงและ มีเยอะนะครับ แล้วเราก็ทำการแยกเป็นสองนะครับ ก็จะกลายเป็น รังที่อ่อนแอ ในกระพริบตานะครับหลังจากนั้น ก็จะมีหนอนหรือว่าศัตรูอื่นๆเข้ามาจู่โจมหรือว่าโจมตีได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่แยกรังนั้นก็จะเป็นรังที่สมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็ทำการแยกเขา แล้วเราก็ จะเพาะนางพญาโดยที่ให้เขาสร้างขึ้นนะครับแบบนั้นมีโอกาสเสี่ยงนะครับ แล้ว แล้วก็ กรณีแบบนี้ผมถึงคิดค้น ขึ้นมาโดย วิธีการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ วิธีนี้ได้ผลดีแล้วก็ติดง่ายนะครับ ผมรู้มานานแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ กลัวว่าเพื่อนๆหรือว่าบางคนนะครับที่ไม่เข้าใจในการรักผึ้งจริง กลัวว่าเขาจะเพาะนางพญาแบบนี้ ไปทำในสิ่งที่ผิดนะครับ ผมไม่อยากให้ ใครหรือว่า คนที่เลี้ยงผึ้ง หรือว่าทำงานเกี่ยวกับผึ้งเพาะนางขึ้นมาแล้ว ฆ่าทำลายในกระพริบตาหรือว่ามีจุดประสงค์อื่นนะครับ ผมไม่อยากเห็นนะครับภาพแบบนั้นนะครับ เราควรรักผึ้งเราควรอนุรักษ์พันธุ์ผึ้ง เราควรส่งเสริมให้ผึ้งมีเยอะ ตั้งจุดไหนก็เข้าจุดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเพาะนางขึ้นมาแล้ว เราเอาชีวิตของเขามาเป็นสินค้าแบบนี้นะครับ เราไม่มีความสุขนะครับเอาชีวิตสัตว์หรือว่าเอาชีวิต ผู้อื่นมาเป็นกำไรหรือว่ามาเป็นสินค้าให้ตัวเองนะครับลองคิดดูนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ มีบางคนมีปัญหาเรื่องนางพญาจริงๆนะครับ แต่บางคนก็ไม่มีเรื่องปัญหานางพญาเพราะเขารู้วิธีการเพาะอยู่แล้ว ก็อาจจะล้วงความลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แบบนี้ผมถึงไม่อยากจะบอกเท่าไหร่นะครับแต่ก็ วันนี้ก็ผมก็ บอกไปโดยที่เต็มใจนะครับก็มีเพื่อนๆหรือว่า มีทางสมาชิกขอมาผมก็จะจัดให้นะครับ วิธีการนั้นเป็นยังไงนะครับ รังที่เราจะเพาะนางพญานะครับ เราต้องคัดเลือกรังที่แข็งแรง แล้วขยันที่สุดนะครับที่จะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ เลือกเอารังที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วเราก็ยกแผ่นขึ้นมาดูมันก็จะมีทั้งดักแด้ตัวหนอนอาหาร สมบูรณ์ไปทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่ติเขาได้ หลังจากนั้นนะครับเราก็มา เขี่ยเอาตัวหนอน ที่ตัวอายุประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันออกนะครับ แล้วเราก็ ใช้ขนไก่หรือว่าปีกห่านหรือว่าปีกไก่ก็ได้นะครับ เราก็เขี่ยเอานมของ ตัวหนอนที่เราเขี่ยออกนะครับประมาณอายุ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเราจะเขี่ยออกแล้ว เราจะตักใส่ประมาณสัก สองหลอดนะครับเราจะเขี่ยออกสองหลอด แล้วเราก็เอานมผึ้ง จากหลอดที่เราเขี่ยออกใส่ประมาณสักสองหลอดนะครับเขี่ยเอาใส่หนึ่งหลอดแล้วก็เอาออกอีกหลอดแล้วก็เขี่ยใส่อีกหนึ่งหลอดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกตัวหนอนอายุประมาณสักสองวันนะครับดีที่สุดนะครับ อายุประมาณสักสองวันเราก็เขี่ยออกมาแล้วก็ เขี่ยออกมาแล้วเราก็มา ใส่ในหลอดเพาะนะเพาะนางพญาของเรานะครับ ใส่นมผึ้งไปประมาณสักสองหลอดนะครับเราเขี่ยหนอนออกสองหลอดแล้วก็ตักเอานมใส่ประมาณสักสองหลอด หลังจากนั้นตัวหนอนที่เราเขี่ยออกเราก็เอาไปใส่ไว้ในหลอดอื่นนะครับเอาไปใส่ไว้ในหลอดอื่น แล้วหลังจากนั้นเราก็หาหนอนอายุประมาณสักสองวัน มาใส่ให้นะครับ เขี่ยอย่างเบาๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปติด ในรังที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ หรือว่าจะติดในรังเดิมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ กรณีแบบนี้ติดง่ายที่สุดนะครับ ติดง่ายมากนะครับ ผมก็ จึง อยากจะบอกให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับ ถ้าหากว่าทำอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ เราต้องหมั่นใส่ใจนะครับ ส่วนที่หลอดเพาะนางนะครับ ความกว้างของหลอดนะครับ จะอยู่ที่แปดมิลนะครับ ความลึกของหลอดก็จะอยู่ที่แปดมิลเท่าเทียมกันนะครับ ความลึกความกว้างจะอยู่ที่แปดมิลนะครับ แล้วความบอบบางของมันก็จะอยู่ที่หนึ่งมิลนะครับ ความบอบบางของมันนะครับ สังเกตครับ บอบบางมากครับจะเราจะใช้หนึ่งมิลนะครับ ความ บอบบางของมันนะครับ เพื่อที่เราจะเลียนแบบธรรมชาติให้เหมือนยังไงครับ เวลาเราไปติดให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักสามวันเราต้องมาตรวจดูนะครับ ว่าเขารับหนอนหรือว่าไม่รับหนอนนะครับ ถ้าหากว่าเขาต้องการนะครับ เขาก็จะสร้างนะครับ เพราะว่าการเพาะนางแบบนี้ ติดเยอะที่สุดประมาณหกหลอดนะครับ หนึ่งรังต่อหกหลอดนะครับ เพาะมาก็ติดหมดนะครับ ไม่มีการ คาบเอาไปทิ้งนะครับ ติดทุกหลอดนะครับ ก็เลย ผมก็เลยสันนิษฐานว่าวิธีนี้ได้ผลดี เราไม่จำเป็นต้องแยกนางพญารังที่สมบูรณ์ก็จะสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาบิด เอาหลอดนางพญาที่เราเพาะนะครับ เอาไปให้รังที่ขาดนางพญานะครับ รังที่ขาดนางพญานะครับ เราต้องรอให้เขาสร้างดักแด้ตัวผู้ขึ้นมาก่อน จะรอประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนก็ได้นะครับ อย่ารีบนะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้า แต่ถ้าหากว่าเราเร่งสร้างอย่างนี้เราเอาไปให้เขา ถ้าหากว่าเขาไม่มีพ่อพันธุ์ที่จะผสม เขาก็จะอพยพย้ายถิ่นฐานนะครับ ถ้าหากว่านางพญาออกแล้วนะครับ เขาก็จะไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเขาไม่มีพ่อพันธุ์นะครับ เขาก็จะปล่อยให้นางพญาอดแล้วก็จะย้ายถิ่นฐานเลยนะครับ เขาจะรู้ดีนะครับ ผึ้งงานจะเป็นผู้เลือกนะครับ ส่วนที่เราจะเอาไปฝากนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะกลัวนางพญามากัด หลอดนางที่เราเพาะให้นะครับ นางพญาไม่มีสิทธิ์นะครับ จะมีผึ้งงานคอยปกคลุมได้อย่างมิดชิดดีนะครับ ผึ้งนางพญาไม่สามารถกัดหลอดรวงนางพญาตายในรังได้นะครับ นอกจากผึ้งงานอย่างเดียวนะครับ ติดทุกหลอดนะครับ ประมาณรังละหกหลอดนะครับ เยอะนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลดีนะครับ ผมทำมาแล้วก็ ติดทุกหลอดเลยนะครับ ไม่มีการ ที่จะว่าคาบหนอนออกไปทิ้งนะครับ หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราแยก หลอดนางพญาออกมาแล้วรังนั้นก็สมบูรณ์เหมือนเดิมไงครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองคิดดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราแยกไปแล้วใช่ไหมครับ ประชากรที่เคยแข็งแรงก็จะกลายเป็นผึ้งที่อ่อนแอในกระพริบตารอวันล่มอย่างเดียวนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาโดยวิธีเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เราจะเพาะนางแบบนี้ต่อเมื่อรังที่มีประชากรเยอะแล้วก็ ช่วงเดือน เดือน สิงหาถึงธันวาไล่นะครับ เราจะเพาะไล่ในช่วงฤดูนี้ เพราะว่าผึ้งจะขาดนางพญาก็จะอยู่ในช่วงฤดูที่ผมพูดไปในเดือนที่ผมพูดไปนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ก็ เป็นแบบนี้แหละครับ วิธีการที่เราจะเพาะนางพญาโดยเลียนแบบธรรมชาตินะครับ การที่เราจะแยกรังผึ้งนั้น ก็ให้ธรรมชาติเขาแยกให้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราไม่ต้องแยกออกไป เราไม่ต้องว่าอยากไล่ผึ้งเยอะ เราก็ต้องแยกแยกแยกไปแบบนั้นนะครับ เราจะรอเป็นปี หนึ่งปีถึงสองปีนะครับ เราก็จะเสียเวลาในการดูแลครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงผึ้งในระบบคอน ถ้าหากว่า ถึงเวลาหรือว่าถึงฤดูกาลที่เขาจะแยกเราก็หมั่นสังเกตนะครับ ถ้าหากว่าเขาแยกไป รังสมมุติว่ารังที่อยู่ข้างหลังผมนี้มันแยกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราเจอที่เขาเกาะกลุ่ม เราก็มา เลือกเอาแผ่นรวงรังที่เขาแยกไปประมาณสัก สองถึงสาม แผ่น เอาไปใส่ในรังอื่นแล้วก็ไปโกยเอาผึ้งที่แยกรังนี้ไปมาใส่แทน หลังจากนั้นเราก็จะไล่รัง ที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แบบนั้นเขาต้องการแยกรังนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ต้องการแยกถึงฤดูกาลแยกเขาก็จะไม่แยกนะครับ แบบนี้เราก็จะไล่ผึ้งที่มีประชากรแข็งแรงและ มีประชากรเยอะที่สุดจะไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยวกับเขาได้ โดยเฉพาะหนอนตัวต่อหรือว่ามดนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราต้องกันขา อย่าให้มดขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามดแดง ผึ้งไม่ สามารถเอาชนะได้นะครับ เพราะว่ามดแดงนี้เขาทำงานกันเป็นทีมนะครับ ผึ้งไม่เอาชนะมดแดงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวต่อหรือว่าหนอนผีเสื้อ ผึ้งเขาจะสามารถเอาชนะได้นะครับ โดยการเขาจะมีประชากรเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ เราก็จะไม่เสียเวลามาตรวจบ่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวประมาณ เราก็จะรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวหนอนหรือว่ากลัวตัวต่อมากวนผึ้งเราได้นะครับ เราจะสามารถ เราก็จะปล่อยให้เขาดูแลรังแบบนี้ไปโดยที่เราไม่ต้องแยกหรือว่าคอยกังวลอะไรนะครับ วิธีนี้ได้ผลดีนะครับ ผมถือโอกาสมาบอกเพื่อนๆเลยว่าการเลียนแบบธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองด้วยตัวเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแยกนะครับ มีเท่าไหร่ก็เลี้ยงไปเท่านั้นนะครับ เราก็จะไม่เสี่ยงกับการ ผึ้งทิ้งรังหรือว่าเจอหนอนนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าประชากรลดน้อยลงเมื่อไหร่หนอนเข้าจู่โจมเมื่อนั้นนะครับ นี่ก็คือวิธีการที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ